เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับนักเตะใหม่ป้ายแดงของทีมเราอย่างทางเฟเดริโก เคียซ่าปีกทีมชาติอิตาลีซึ่งเราไปคว้าตัวเขามาจากทางม้าลายยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา เขาใช้เวลาตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาในการเรียกความฟิตของตัวเองระหว่างที่นักเตะคนอื่นๆไปรับใช้ทีมชาติด้วยความหวังว่าเจ้าตัวจะสามารถเป็นตัวเลือกให้กับทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตได้สำหรับเกมโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราที่มีคิวเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของทางเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ในคืนวันเสาร์นี้ ทว่าล่าสุดทางฟาบิโอ คาเปโลอดีตกุนซือระดับตำนานที่ผ่านประสบการณ์การคว้าแชมป์มาแล้วมากมายกับหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วทวีปยุโรปก็มีการออกมาแสดงความคิดเห็นถึงนักเตะใหม่รายนี้ของเราด้วยและนำตัวเขาไปเปรียบเทียบกับอีกหนึ่งแข้งดังที่เพิ่งจะย้ายมาสู่เวทีพรีเมียร์ลีกแบบสดๆร้อนๆในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือในรายของทางโจชัวเซิร์กซี่ดาวยิงดัชแมนที่ทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเราไปคว้าตัวเขามาจากทางโบโลญญา นั่นทำให้พวกเขาทั้งสองคนมีจุดร่วมเดียวกันก็คือย้ายมาจากเวทีกัลโช่เซเรียอาของประเทศอิตาลีซึ่งโดยปกติแล้วเป็นลีกที่จะเน้นความรัดกุมเป็นหลักและไม่ได้ใช้เรื่องของความเร็วเป็นจุดเด่นซึ่งทำให้พวกเขาต่างก็ต้องปรับตัวเข้ากับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกที่ต้องใช้ในเรื่องของร่างกายและความรวดเร็ว จุดนั้นเองที่ทำให้คาเปโลเชื่อมั่นว่ามันจะทำให้ตัวของทางเคียซ่าได้เปรียบกว่ามากในเรื่องสไตล์การเล่นของเขาที่น่าจะเข้ากันได้ดีกับลีกสูงสุดของอังกฤษมากกว่า ผมคิดว่าเฟเดริโก เคียซ่ามีความเร็วที่เหมาะสมในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกนะคาเปโลกล่าวระหว่างการให้สัมภาษณ์ในการไปออกรายการโทรทัศน์คอเซซ่าของประเทศอิตาลี อย่างไรก็ตามผมกลับมองว่าโจโฉเซิร์กซี่น่าจะมีปัญหาแน่ในการลงเล่นลีกอังกฤษนั่นเป็นเพราะตัวของเขายังคงมีแนวความคิดแบบเดิมๆว่าเหมือนกับตัวเองยังเล่นอยู่ที่อิตาลีซึ่งความเป็นจริงแล้วมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ไหนๆก็พูดถึงแนวรุกตัวใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้เรากลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะสตาร์ดังสำหรับแดนหน้าของเราที่กลับมาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดอีกครั้งในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียหลังจากเจ้าตัวก็ตกเป็นกระแสข่าวลืออย่างหนักเรื่องการย้ายออกจากทีมของเราไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแม้ว่าตัวของเขาจะมีการยืนกรานมาโดยตลอดว่าต้องการจะอยู่ค้าแข่งกับทางสโมสรต่อไป ล่าสุดมันก็มีข่าวดีออกมาเมื่อทางปั๊บเซียร่านักข่าวคนดังจากทางประเทศโคลอมเบียบ้านเกิดของนักเตะเองก็ออกมายืนยันเลยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์กำลังจะเปิดการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับทางดิอาซในเร็ววันนี้ซึ่งจะทำให้เขาได้ฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทางสโมสรต่อไป ในการเจรจาดังกล่าวข้างต้นลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะปรับปรุงเงื่อนไขต่างๆในสัญญาของเขาให้มันสามารถสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของเจ้าตัวที่มีกับทีมมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ด้วยหลุยส์ ดิอาซได้เดินทางกลับมาฝึกซ้อมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้วนะหลังจากเขาเสร็จภารกิจกับทีมชาติในช่วงพักเบรกรอบนี้เซียร่าโพสต์ยืนยันผ่านหน้า เอ็กซ์ ส่วนตัวของเขา เขาเข้ายิมและมีการออกกำลังกายในสนามนอกจากนี้ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเองก็ยังมีแบบฝึกพิเศษให้กับตัวเขาเป็นการเฉพาะเพื่อให้เขาสามารถรีดเร้นศักยภาพที่มีอยู่ภายในตัวเขาออกมาได้มากที่สุด ขณะเดียวกันทางฝั่งของสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเองก็ได้เตรียมเปิดการพูดคุยเพื่อจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาในฤดูกาลนี้มันจะเป็นการดำเนินการในเรื่องนั้นที่สืบเนื่องต่อเนื่องกันไป ทั้งนี้จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของเซียร่าก็ทำให้เราสามารถมั่นใจในอนาคตของดาวเตะวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้ได้แม้ว่าคุณพ่อของเขาจะมีความพยายามออกมาเชียร์ให้ลูกชายคอยย้ายทีมอยู่เป็นนิดแต่ดูเหมือนว่าความพยายามดังกล่าวจะไม่เป็นผล เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับทางอาเดรียนอดีตผู้รักษาประตูจอมเก่าของทีมเราที่เพิ่งจะอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ เขาหมดสัญญากับทีมของเราและมันก็เป็นตัวของเขาเองอีกด้วยที่ตัดสินใจไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรและเลือกที่จะย้ายกลับไปอยู่ในเวทีลาลิก้าของประเทศสเปนกับทางเรอัลเบติส ล่าสุดตัวของทางอาเดรียนเองก็ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจถึงการตัดสินใจดังกล่าวข้างต้นของเขาที่ซึ่งเขาก็ยอมรับเป็นครั้งแรกเลยว่าหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้เขาตัดสินใจอำลาทีมไปเพราะเป็นการที่ทางเยอร์เก้นคล็อปไม่ได้ทำหน้าที่กุนซือของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว มันเป็นการตัดสินใจที่ยากมากๆเลยนะสำหรับผมเองที่ต้องเลือกย้ายออกจากทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลอาเดรียนกล่าว ผมลงเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกของประเทศอังกฤษมา สิบเอ็ด ปีและอยู่กับลิเวอร์พูลมา ห้า ปีด้วยกันมันเป็น ห้า ปีที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งภายใต้การทำทีมของเยอร์เก้นคล็อป ผมคว้าแชมป์มาแล้วทุกอย่างร่วมกับทีมแต่ผมรู้สึกว่าเมื่อเยอร์เก้นคล็อปอำลาสโมสรไปมันก็เหมือนส่วนหนึ่งในชีวิตของผมที่ได้ขาดหายไปด้วย โค้ชผู้รักษาประตูของเราก็อำลาทีมเช่นเดียวกันกับบรรดาสตาฟโค้ชอีกบางส่วนที่ก็ไม่ได้อยู่กับสโมสรแล้ว ดังนั้นเมื่อมันมีโอกาสให้ผมได้ย้ายกลับไปลงเล่นในลีกบ้านเกิดกับทางเรอัลเบติส ผมก็เลยตัดสินใจอำลาลิเวอร์พูลไป มันเป็นการตัดสินใจจากก้นบึ้งหัวใจของผมเลย แน่นอนว่าผมไม่ได้ตัดสินใจเรื่องนั้นแต่เพียงลำพัง แต่ผ่านการหารืออย่างใคร่ครวญมาร่วมกับทางครอบครัวของผมด้วย ผมเลือกที่จะกลับไปอยู่กับสโมสรที่ให้โอกาสผมได้แจ้งเกิดขึ้นมา จนผมสามารถก้าวขึ้นมามีทุกวันนี้ได้ แต่มันก็ชัดเจนว่าในอีกด้านหนึ่ง มันก็เป็นการตัดสินใจที่ยากยิ่งมากๆเลยนะ กับการอำลาลิเวอร์พูลซึ่งเป็นหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ ขยับมาดูประเด็นที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อหลายสำนัก ตั้งแต่เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาต่อเนื่องมาถึงช่วงเช้าวันนี้กันบ้าง นั่นก็คือประเด็นเกี่ยวกับการละเมิดกฎแฟร์เพลย์ทางการเงินของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มันมีความคืบหน้าอย่างเป็นรูปธรรมออกมาแล้ว และดูเหมือนว่าจะส่งผลลบต่อยอดทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์เสียด้วย หลังจากแรกเริ่มเดิมทีนั้นทางพรีเมียร์ลีกมีการวางกรอบเวลาในการพิจารณาคดีดังกล่าวของพวกเขา โดยจะเริ่มต้นการไต่สวนความผิดทั้ง หนึ่งร้อยสิบห้า กระทงของพวกเขาเป็นช่วงปลายเดือนนี้และทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ได้เตรียมการสำหรับการสู้คดีในกรอบระยะเวลาดังกล่าวมาโดยตลอด แต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Sky Sports และ บี บี ซี สองสำนักข่าวที่เชื่อถือได้มากที่สุดของเกาะอังกฤษ ก็มีการออกมาระบุตรงกันหมดแล้วว่าพรีเมียร์ลีกมีการประกาศออกมาอย่างกระทันหันเลยว่า พวกเขาได้มีการเลื่อนการพิจารณาคดีของศาลให้เร็วขึ้นกว่ากำหนดเดิมที่มีการวางเอาไว้ โดยกำหนดการใหม่ถูกเลื่อนขึ้นมาเร็วขึ้นเป็นวันจันทร์ที่จะถึงนี้แล้ว เรียกได้ว่าเป็นการเร่งรัดการดำเนินการที่ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็ไม่ได้มีการคาดคิดถึงเรื่องนี้มาก่อนเหมือนกัน นอกจากนี้ต่อประเด็นที่หลายฝ่ายเป็นกังวลใจกันว่าการพิจารณาคดีดังกล่าวข้างต้นนั้นอาจจะกินเวลายาวนานหลายเดือนด้วยกัน เนื่องด้วยความซับซ้อนของการกระทำความผิดและการที่มันมีเอกสารให้ต้องพิจารณาเป็นจำนวนมากแต่ทาง Sky Sports ก็มีการระบุออกมาอีกด้วยต่อประเด็นนี้ว่าทางพรีเมียร์ลีกเองก็ไม่อาจจะทนทานกระแสสังคมที่มีการเรียกร้องอยากจะเห็นความยุติธรรมโดยเร็วทำให้กรอบระยะเวลาในการไต่สวนคดีในครั้งนี้อาจจะเร็วกว่าที่มีการคาดหมายกันในตอนแรกด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้กรอบเวลาใหม่ที่พวกเขาเปิดออกมาในตอนนี้ก็มั่นใจว่าน่าจะสามารถปิดคดีนี้ลงได้รวมถึงการทราบถึงบทลงโทษที่จะออกมาภายในระยะเวลาสองเดือนข้างหน้า ในๆก็มีการพูดถึงประเด็นการกระทำความผิดของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ดังกล่าวข้างต้นกันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราก็ยังคงอยู่กับประเด็นนี้ต่อเนื่องเชื่อมโยงให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย แต่ขยับมาดูบทลงโทษที่พวกเขาจะได้รับกันบ้าง เมื่อทาง Evening Standard อีกสื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษก็มีการลงลึกในรายละเอียดของประเด็นนี้ออกมาเป็นการเฉพาะ หลังจากในตอนแรกรายงานข่าวที่ออกมาค่อนข้างจะสับสนว่าบทลงโทษที่เป็นไปได้นั้นน่าจะมีอะไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดแต้ม การปรับเงิน การปรับตกชั้น การขับพวกเขาออกจากนอกลีก ตลอดจนการลิบตำแหน่งแชมป์ของพวกเขาในปีที่มีการกระทำความผิด ทั้งนี้ทาง Evening Standard ยังไม่ปิดตายโอกาสที่พวกเขาจะถูกขับไปเริ่มต้นใหม่จากนอกลีก แต่ก็มีการระบุว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นไปค่อนข้างได้ยาก เพราะมันมีหลายปัจจัยที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง ดังนั้นทางออกที่เป็นไปได้มากกว่าหากบทลงโทษจะมาในแนวนี้ก็คือการปรับตกชั้นไปสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพเพียงเท่านั้น แต่จากข้อมูลวงในที่ทาง Evening Standard ได้รับมานั้น สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุดณเวลานี้ก็ยังคงเป็นบทลงโทษในเรื่องของการตัดแต้มสำหรับฤดูกาลในปัจจุบัน และการปรับเงินอีกจำนวนมหาศาล ซึ่งนั่นน่าจะสะท้อนถึงการกระทำความผิดของพวกเขาได้ดีกว่า และส่งผลให้เห็นแบบปัจจุบันทันด่วนอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ